ผมเป็นพยาน ผมเห็นกับตาว่าภรรยาของผมเซินจือหลัน ตั้งใจขับรถพุ่งชนจนผู้เสียหายขาหักสองข้าง
แม่ผมเลวร้ายเกินให้อภัยไม่เห็นค่าชีวิตคน หากผู้พิพากษา โปรดลงโทษอย่างหนักคืนความยุติธรรมให้แม่บุญธรรมผมด้วย
ศาลตัดสินให้เซินจือหลันจำคุกเป็นเวลา5 ปีมีผลทันที
6558
ฮะ
ครอบครัวมารับเธอออกจากคุกแล้ว
จือหลัน นี่คือดอกจูเลียตแดงที่วินเหอชื่นชอบเดี๋ยวคุณต้องเอาให้เธอ อยู่ในคุกมา5 ปีคงกลับใจได้แล้วสินะ วินเหอเป็นคนใจดี เธอต้องให้อภัยคุณแน่
นี่คือผู้ชายที่ฉันรักมาตลอด20 กว่าปี
คุณยังไม่พอใจอะไรอีกคุณกับวินเหอเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กหลังจากสามีและลูกชายเธอตายก็เป็นคุณที่พาเธอมาที่บ้านแต่คุณกลับคอยขัดใจเธอทุกเรื่อง ถ้าวินเหอให้อภัยคุณผมจะแต่งกับคุณอีกครั้ง ไปเถอะ ลูกๆกำลังรอคุณอยู่ข้างใน
แม่บุญธรรมแม่คือเทพธิดาของผม
ซูวินเหอ ลูกชายและลูกสาวแท้ๆของฉัน ยกให้เธอเป็นเทพธิดา มีเพียงฉันที่รู้ว่า เธอเจ้าเล่ห์วางแผนทุกอย่างเพื่อจะยึดสามีและลูกของฉันไป พวกแย่งของคนอื่น
<laughs> คราวนี้อาจารย์หยางมาเมืองไห่เฉิงเพื่อคัดเลือกนักเต้นหัวแถวนี่คือโอกาสครั้งสุดท้ายของฉัน ฉันหวังจริงๆว่าฉันจะได้เป็นนักเต้นหัวแถวของวงอาจารย์หยาง
โอ้ยแม่บุญธรรมเก่งขนาดนี้แม่ได้เป็นแน่นอน
ใช่แล้ว
แต่ถ้าฉันถูกคัดเลือก ฉันก็ต้องไปแสดงต่างประเทศ ฉันไม่อยากทิ้งทุกคนไปเลย
เด็กบ้อง เรื่องแค่นี้เอง เธอจะไปประเทศไหนเราก็จะบินตามไปเพื่อดูเธอแสดงนะ
จริงเหรอ <laughs> หลันหลัน เฮ้ย เธอก็กลับมาแล้ว ฉันคิดถึงเธอมาก
หยุดนะ
จือหลัน ทำไมคุณถึงมีบาดแผลรุนแรงแบบนี้
โอ๊ย
แม่เป็นอะไรไป
วินเหอ
แม่เป็นอะไรคะ
แม่เป็นอะไรไปครับ
วินเหอ
ไม่เป็นไร ก็แค่แผลที่ถูกจือหลันชนเมื่อ5 ปีก่อน เริ่มปวดอีกแล้วอะ
ไหน ตรงนี้เหรอ
อืม ใช่ตรงนี้แหละ
ฉันช่วยนวดเองนะ ยังเจ็บอยู่ไหม
ไม่เจ็บแล้ว
피우지 못할 마음이란 건 참 슬픈 일이야. 그대여 우 잊지는 말아요. 멈춰지지 않는 사랑.
อาจารย์หยาง
จือหลัน ฉันรอเธอมา5 ปี ในที่สุดก็ได้ออกมา เธอคือนักเรียนที่ฉันภูมิใจที่สุด แต่กลับสละอนาคตตัวเอง เพื่อครอบครัว วันนี้ฉันขอถามอีกครั้ง เธอยินดีจะทิ้งครอบครัวและไปเรียนเต้นที่ต่างประเทศไหม
ฉันนึกว่าท่านเลิกหวังในตัวฉันไปแล้ว ฉันนึกว่าท่านจะเลิกซูวินเหอ ฉัน
ในสายตาฉันไม่มีใครเทียบเธอได้เลย ขอเพียงเธอยอมเดินหน้าศึกษาต่อ ฉันรับรอง เธอจะเปล่งประกายเจิดจรัสบนเวทีระดับนานาชาติ กลายเป็นนักเต้นที่เก่งกว่าฉันเสียอีก ฉันจะช่วยเธอเปลี่ยนสถานะ ไม่ให้เธอต้องมีเรื่องกังวล เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
อาจารย์ ฉันจะไปกับท่าน
อีก2 สัปดาห์ ฉันจะไปรับเธอ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ทำไมลิฟต์ถึงหยุดล่ะ
ฮะ
หัวโยน ฉันกลัวความมืด
ไม่เป็นไร
ทำไม
ไม่เป็นไรนะ
ทำไมฉันถึงหายใจไม่ออก
แม่คะ แย่แล้ว หนูจำได้ว่าแม่กลัวความมืด
เดี๋ยวผมจะโทรเรียกช่างมาซ่อม
วินเหอ อย่ากลัว มีฉันอยู่ ไม่เป็นไร จือหลัน ตอนนี้วินเหอทรมานมาก
พวกเขาลืมไปหมดแล้ว คนที่เป็นโรคกลัวความมืดจริงๆ คือฉัน ทรมานจังเลย ทรมาน
เร็วรีบพาแม่ออกไป ไป
อ๋อไปไป
เร็ว
ไปไปไป
แม่ครับ แม่กลัวความมืดไม่ใช่เหรอ
พวกหนูคือทั้งชีวิตของแม่ เพื่อพวกหนู แม่ไม่กลัวอะไรหรอก
พอพวกเราโตแล้ว เราจะช่วยกันปกป้องแม่เอง
จ้า น่าเวทนา ความผูกพันกว่า 20 ปี กลับสู้การแสดงที่ห่วยแตกของซูอินเหอไม่ได้
หลันหลัน พวกเราเตรียมของขวัญมาให้เธอด้วย ฉลองที่เธอพ้นโทษแล้ว รีบมาดูสิ
นี่แม่ ใจอ่อนไปแล้วนะ
นั่นสิครับแม่ คนที่ใจดีมากเกินไปมักจะถูกเอาเปรียบได้นะครับ
พอแล้ว ยังไงจื้อหลันก็เป็นแม่แท้ๆของลูก ควรจะให้เกียรติเธอเอาไว้บ้างสิ
หวายหยวนพูดถูก ลูกชายกับลูกสาวบุญธรรม ก็แค่เป็นห่วงฉันเอง ดูสิ ฉันไม่ได้เป็นอะไรแล้วนี่ไงเด็กๆ ยกโทษให้หลานๆเถอะนะ
ค่ะ หนูเป็นลูกสาวสุดที่รักของแม่ก็ต้องฟังคำพูดของแม่อยู่แล้วสิ
การตัดสินใจเรื่องในบ้านเป็นของแม่บุญธรรม งั้นผมจะยกโทษให้เธอสักครั้ง
ดีมากเด็กๆ แบบนี้สิถึงจะเป็นลูกที่ดีของแม่ <laughs> หลานๆ เธอรีบมาสิ หลานๆ มาเร็ว
แม่ นี่ของขวัญของหนู หนูทำเองกับมือเลยนะ ซูชิทะเลที่แม่ชอบไง
แม่ ผมรู้ว่าแม่ชอบไพลินเลยตั้งใจสั่งทำสร้อยไพลินรูปหัวใจแห่งท้องทะเลให้แม่ เป็นไงชอบไหม
ยังมีของผมด้วย นี่เป็นรองเท้าแก้วที่ผมสั่งทำล่วงหน้า1 ปี นี่ลองใส่ดูสิ
ลองงั้นเหรอ ลองยังไง ฉันใส่รองเท้าไซส์36จะใส่ไซส์39ได้เหรอ แล้วก็ ฉันไม่ได้ชอบไพลิน แต่ฉันชอบหยก ส่วนอาหารทะเล ฉันแพ้นะ ไพลินรองเท้าแก้ว ซูชิทะเล พวกนี้ เป็นของที่ซูวินเหอชอบ
แม่บุญธรรมเลี้ยงพวกเรามา5 ปีแม่ยังจะคิดเล็กคิดน้อยแบบนี้อีกเหรอ
5 ปีแล้วไม่เปลี่ยนเลยสักนิด
โธ่เอ้ย เด็กๆจะถือสาหลันๆเลย หลันๆเด็กๆมีเจตนาดีนะ ถ้าเด็กๆทำให้แม่โกรธ ฉันก็ต้องขอโทษแทนเด็กๆด้วยนะ
<coughs> เอาละ ในเมื่อเป็นของที่วินเหอชอบงั้นของขวัญพวกนี้ก็ให้วินเหอก็แล้วกัน จือหลัน ตอนนี้พวกเราจะพาคุณไปห้าง คุณอยากได้อะไรก็ซื้อได้เลย
หลันๆตั้งแต่เธอออกจากคุกพวกเราสองคนยังไม่ได้คุยกันจริงๆจังๆเลยเราขึ้นรถคันเดียวกันดีไหม
นั่นสิพวกเธอเป็นเพื่อนสนิทกันนี่จะได้พูดคุยกันหน่อย ถ้างั้นพวกเราไปนั่งคันอื่นเถอะ
อืม
เซินจือหลัน
ซูวินเหอนี่เธอบ้าไปแล้วเหรอ
เซินจือหลัน อย่าคิดนะว่ากลับมาแล้วจะเอาทุกอย่างคืนได้ กู้หวายหยวนจิ่งชวนอย่ารู้ คนที่พวกเขาแคร์คือฉัน แคร์สู้ฉันไม่ได้หรอก
วินเหอ
แม่บุญธรรม
จือหลัน
พวกคุณอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ตรงนั้นแม่บุญธรรมอยู่ตรงนั้น แม่บุญธรรมครับ
หวายหยวนรถไฟกำลังจะมาแล้วฉันกลัวจังเลย
แม่บุญธรรมแม่บุญธรรม แม่ แม่บุญธรรม
รถไฟเหรอ
รถไฟมาแล้ว
พ่อ อีก30 วิรถไฟก็จะมาถึงตรงนี้แล้ว
ไงนะ
กรรไกรอยู่นั่น
มีอันเดียวงั้นเหรอ
มีแค่อันเดียว
ช่วยหลันๆก่อน ไม่ต้องสนใจฉัน ฉันตายก็ไม่เป็นไรหลันๆต่างหากที่เป็นคนในครอบครัวคุณน่ะ
พ่อ พ่อ รถไฟมาแล้ว เร็วเข้า พ่อ
รีบไปเร็ว
คุณรอก่อนนะ เดี๋ยวผมมา จื้อหลันวางใจได้เดี๋ยวผมมา จื้อหลัน อี้เหอเป็นไงบ้าง
แม่ แม่ห้ามไปนะ
เอาละเอาละเอาละจิงชวนนี่ไม่ใช่ความผิดหลันๆหรอก ถ้าจะโทษก็โทษฉันที่เป็นส่วนเกินของบ้านหลังนี้ หลันๆไม่เป็นไรใช่ไหม เธอบาดเจ็บตรงไหนไหม หลันๆเธอผลักฉันทำไมอ่ะฉันเป็นห่วงเธอจริงๆนะ
ช่วยด้วย นี่แหละกรรมตามสนองสมน้ำหน้า
ช่วยทีฉันกลัวนะ
จื้อหลัน
อย่าไป
หาดื่มไม่พอใช่ไหม ได้เลยเงยดื่มซะเฮ้ย
จือหลัน ความจริงเกี่ยวกับอุบัติเหตุเมื่อ5 ปีที่แล้ว ฉันส่งไปที่อีเมลเธอแล้ว ส่วนตั๋วเครื่องบินก็จองให้แล้ว อีก1 สัปดาห์ฉันจะไปรับนะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ ฉันออกเดินทางตรงเวลาแน่ค่ะ
เดินทางอะไร คุณจะไปไหน คุณจะไปไหน
ฉันจะไปไหนก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณนะ
คุณโตขนาดนี้แล้วยังแกล้งจมน้ำอยู่อีก ถึงคุณจะไม่ถูกใจวิ่นเหอแต่คุณก็ไม่ควรเอาชีวิตตัวเองมาล้อเล่นแบบนี้นะ จื้อหลัน เรารู้จักกันมาหลายปี คุณควรเชื่อใจผมอย่าหึงแบบไร้เหตุผลอีกนะ เฮ้ยผมมีเรื่องสำคัญต้องจัดการ เลยส่งคุณกลับบ้านไม่ได้ คุณกลับเองแล้วกันนะ
คุณมีเรื่องสำคัญจริงๆเหรอ คุณเสินคะ เราไปเปลี่ยนยากันเถอะ
แม่คะ หนูให้ค่ะ
คืออะไรเหรอ <laughs> ขอบใจจ้ะ
แม่ครับ ผมให้ครับ
อ๋อ
อิจฉาคุณผู้หญิงที่พักห้อง VIP นี้จังเลยนะคะ แค่ถลอกนิดหน่อย สามีกับลูกๆก็ตื่นตระหนกกันมาก ถึงกับเรียกผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศมาดูเลยค่ะ เฮ้ย เอ๊ะ คุณผู้หญิง ครอบครัวคุณล่ะคะ ที่คุณพูดเมื่อกี้ ครอบครัวฉันเองค่ะ เออ เออ
นี่คืออะไร
เข็มหมุด
จือหลัน คุณเป็นคนทำใช่ไหม
ไม่ใช่ ถ้าไม่เชื่อก็ไปดูกล้องวงจรปิด
อย่าโกหกถ้าไม่ใช่แล้วจะเป็นใคร แค่เพราะตอนอยู่สระน้ำเราไม่ช่วยแม่ เลยแก้แค้นแม่บุญธรรมเหรอ
จือหลัน ที่ผมพูดไปคุณไม่ได้ฟังเลยใช่ไหม ผมน่ะผิดหวังจริง
บอกว่าไม่ได้ทำก็คือไม่ได้ทำ
พ่อ เราจะยอมตามใจแม่ไปถึงเมื่อไหร่ แม่เล่นแผนเจ้าเล่ห์แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นแบบนี้ต่อไปแม่บุญธรรมอันตรายแน่
ไม่ยอมสำนึกผิดเลย แม่บ้าน
深海中那点光，昏暗的诱惑。还以为抓得住名为爱的泡沫。